สุดๆค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำงานกับเอ่อมันมีอะไรอยู่ตรงหน้าหนูปะ
มี
มีแมลงมีแมลงลูก
ต้องปัดหนึ่งที
เป่าได้ไหม
ต้องปัด
เป่าเลย
ดีดได้ปะ
หนึ่งที
ค่ะเป่าเลยค่ะพี่จะดีดหน้าหนู
โอเค
อย่า
โอเค
เอาอีกทีอีกทีเอาอีกทีคำถามคำตอบนี้อีกที
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ เอสโคล่า ค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของ เอสโคล่า ค่ะ
ค่ะสำหรับเรางานนี้
อืม
awesome ในด้านไหนบ้างเลยคะ
awesome ในทุกด้านเลยค่ะ ก็มีทั้งพรีเซนเตอร์แบบหลาย ๆ แนวมาก ๆ เลยนะคะ ก็มีแบบตั้งแต่คุณชาอึนอู แล้วก็มีพี่ ๆ ทีมวอลเลย์บอลนะคะ
อืม
แล้วก็มีน้อง ๆ วง Yes Indeed ก็เรียกได้ว่ารวมรวมแทบจะทุกอย่างที่ที่เป็นรุ่นใหม่
อืม
ใช่ แล้วก็มีความ awesome ในตัวค่ะ
ของเราเป็นต่อเป็น awesome ด้าน entertain ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นเป็นนั่นแหละนักร้องหญิง
อืมส่วนเราตัวเองมองตัวเองว่ายัง
เอสเอสเอสโคล่าโฉมใหม่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เปิดตัวครั้งนี้เรียกได้ว่าอลังการค่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนอะไรที่ผ่านมาทั้งนั้น
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งใหม่จริง
เออ อืม
ๆ ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองค่ะ
อืมอืม อืมอืมหมดยัง
สุดให้เชิญชวนหน่อย
ค่ะ ก็เอสโคล่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาซ่าแล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวเองนะคะ ก็
อืม
สามารถลองกันได้นะคะ
จ้าอ่ะโอเคมาที่เรื่องมีมาที่เรื่องของเรา
เรื่องเรื่องวิธีปลดทุกข์ของเรา
<laughs> เออในระหว่างคอนเสิร์ตที่มีการแชร์ลงไอจีไอทวิตเตอร์
โอ๊ย
ก็หนู
<laughs> เออเราแชร์มาก็เลยแบบ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะ
สักหน่อย
อยากรู้ไงเบื้องลึกเบื้องหลัง
เออ
อ๋อ โอเค โอเค
การอะไร
โอเค
ความยากลำบาก
หนูไม่คิดว่าหนูต้องมาตอบเรื่องนี้ตรงนี้เลยนะ
เออ
ลำบาก
เก๋
ค่ะ
มีมไง
จริงจริงๆมันไม่ใช่มีมันเป็นเรื่องจริง
ๆอืม
แต่ว่าแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครทำกัน
อืม
คือจริง ๆ เรื่องนี้มันมันมันเกิดขึ้นนานแล้วคือโบอะเป็นคนมีปัญหาเยอะมากๆทางเรื่องสุขภาพ
อืม จ้ะ
แบบว่าต้องต้องต้องเยอะนิดนึงในในเพื่อให้โชว์แต่ละโชว์มันดำเนินต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบกระเพาะปัสสาวะบีบบีบตัวไวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โบรู้สึก concern มากที่ผ่านมารู้สึกว่า ถ้าเราจะกำลังจะขึ้นโชว์แล้วอยู่ดีๆเราต้องเฮ้ยขอปวดห้องน้ำมันก็จะแบบเหมือนวุ่นวายทีมทุกคนก็ต้องแบบเฮ้ยโบจะไปห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราแบบเอองั้นเราอยากได้พื้นที่ของตัวเองเราก็เลยเราก็เลยมีการแบบว่าพกห้องน้ำส่วนตัว
อืมอืม อืม อืมอืมอืม เออ
ไปในทุกโชว์อะไรอย่างนี้
เออ
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ที่ไปในทุกโชว์อยู่แล้ว
อืม
จนจนได้มามีคอนเสิร์ตในคอนเสิร์ตลานตาคือคอนเสิร์ตอ่ะมันมีสามชั่วโมง แล้วเราไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเลย
ค่ะ
บางบางเพลงก็จะแบบมีเวลาเปลี่ยนชุดแค่หนึ่งวิหรือว่าสามวิหรือว่าหนึ่งนาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมากสุด เพราะฉะนั้นมันก็เราต้องเอาตัวรอด
อืม
ใช่ วิธีเอาตัวรอดก็คือนั่นแหละ คือ ทุกคนก็จะเข้ามาในภูมิซุ้มๆที่จัดเตรียมกันไว้เป็นสำหรับแบบเปลี่ยนชุดโดยเฉพาะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแค่ทีมแบบมีแค่ผู้หญิงกับกระเทยที่ที่จะอยู่ด้วยกันใช่แล้วก็คนนึงก็จับผมคนนึง
อืม
touch up หน้าคนนึงเติมปากคนนึงใส่
อืม
ear คนนึงใส่ชุดคนนึงใส่รองเท้าถุงเท้าส่วนหนู
อืม เออ ระหว่างนั้น
<laughs>
<laughs>
เอาจริงอ่ะ
เออ
แล้ววิธีฝึกยังไงให้มันไม่กระเด็นกระดอน
เออ
มันไม่กระเด็นอยู่แล้วนะ
เออ
คนเราเนี่ยควบคุมตัวเองได้แน่นอนว่าเราต้องควบคุมการปัสสาวะได้เช่นกัน
อืม เออ หลายคนมองว่ามันจะดูยากนิดนึงสำหรับบอกกี้ฝึกยังไง
เรื่องมาเป็นผู้หญิงอ่ะ
คุณพี่นี่คือคำถามของหนูจริงเหรอ
อืม ใช่
มันเป็นอะไรที่
เออ
เออฝึกยังไงเหรอ ก็อย่างแรกก็อุ๊ยอะไรอ่ะ โอเค ตอบจริงได้ตอบ
เผื่อ อ่าได้ตอบเลยเผื่อเป็นทาง
โอเค ภาพ
เป็นการ
เลือกเป็นทางเลือก
ภาพ
แชร์
ใหม่ๆ
ลักษณ์ของพรีเซนเตอร์ก็คือไม่ไม่แคร์อะไรแล้วเหรอ
ไม่ไม่เป็น
เป็นตัวตนไง
เป็นการแชร์เรื่องเรื่องอย่างหนึ่งอืมอืม
โอเคก็แคร์แบบเรียวๆ โอเค ก็คือก็คือเริ่มจากแบบว่าการการปัสสาวะในเต็นท์ก่อนที่แบบว่ามีคนพลุกพล่านโดยที่เราจะต้อง
อืม
เราต้องโดยที่มีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบในรถอะไรต่างๆ นานาที่ที่พอจะทำได้
อืม
แล้วก็วัน
อืม
run through วันซ้อมอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ต้องกะเวลาว่าเราจะปัสสาวะตอนไหนบ้างแล้วท่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม อืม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 
แล้วก็กลุ่มคนที่เขาได้เข้ามายืนดูกัน เขาก็ต้องรับในสิ่งที่หนูเป็นให้ได้
อืมเออย้อนกลับไปวันแรกที่แบบตัดสินใจว่าเราใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องคิดเยอะไหมว่าเอ้ยมันจะจะลำบากขนาดไหนหรือเราจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 คิดเยอะเลยค่ะ เพราะว่า
เออ
เพราะว่าเรามีอะไรจะเสียอีกเหรอ ก็ไม่มีนะ
<laughs>
แบบว่าแบบว่าหนูรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าหนูอั้นปัสสาวะไปเลย ก็จะแบบ เอ้ย เดี๋ยวโรคเป็นโรคยาวอีก
สุขภาพอืม
แล้วถ้าจะถ้าจะปัสสาวะไปเลย ก็จะมีปัญหาต่อระบบคอนเสิร์ตที่เขาจัดการเวลาไว้กันอย่างดีมากๆ
อืม อืมอืม
รวมถึงระบบการเปลี่ยนชุดที่
อืม
ค่อนข้างคิดกันไว้เยอะมากๆว่าแต่ละชุดมันจะต้องเปลี่ยนยังไงเพราะฉะนั้นเวลาปัสสาวะก็คือเราก็จะบอกทุกคนว่า
จ้ะเออ
เออ เอ่อ สามารถทำงานปกติราวกับว่าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เลย
อืม
แล้วก็ตัวโบเองก็จะไม่ได้จะควบคุมมันไว้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม
ใช่เราก็จะใช้ถุงปัสสาวะที่ปัสสาวะไปปุ๊บมันจะกลายเป็นเจล
อ๋อมันจะมี
อืม
ใช่
วิธีแล้วก็คือใช้แค่ตอนคอนเสิร์ตนั้นใช่ไหมคอนเสิร์ต
อย่าบอกว่าถามแค่คำถามนี้แล้วจบเลยนะ
ไม่แต่ว่าเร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 าใช้แค่ตอนคอนนั้นใช่ไหมอันอื่นๆเราก็เข้าห้องน้ำปกติใช่ไหมหรือว่า
โอ้โห อ๋อชินแล้วค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้คนก็จะจดจ่อตอนที่หนู
ไม่ <laughs> มันเป็น private
แล้วอะไรเหตุผลที่เราออกมาออกมาพูดออกมาโพสต์ว่าแบบเออเราใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริง ๆ หนูรู้สึกว่าคือโบเป็นคนค่อนข้างแบบเอาจริงโบเป็นคนแบบสามารถพูดอะไรก็ได้ในชีวิตอยู่แล้วถ้าถ้าเกิดว่าค่ายไม่ควบคุม
อืม
<laughs> ใช่
<laughs>
ตอนนี้ใครรู้ยัง
ใช่น่าจะรู้แล้ว เพราะโบก็ไม่ได้ปรึกษาเขาโบโบแค่รู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งที่มันเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโชว์จริง ๆ แล้วเป็นขั้นตอนที่เป็นกระบวนการของโชว์ที่เป็นส่วนหนึ่งอะโบรู้สึกว่าต่อให้มันส่วนตัวแค่ไหนอะโบกล้าแชร์แล้วโบก็กล้าที่จะแบบบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องจริงที่โบทำกันจริง
อืม อืมอืมอืม
ๆ แล้วก็ แล้วก็ คือโบไม่ได้โบไม่ได้บอกว่าโบเป็นยังไงแต่โบอะ respect ทุกคนที่แบบอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนทำงานกันเต็มที่จริง
อืม
ๆ แล้วก็ ทุกคนฝึกซ้อมไม่ใช่แค่โบคนเดียวใช่
ค่ะ อืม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 
ทำไมเราแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองว่าความสะดวกสบายของตัวเองแบบว่าเอาเอาความเร็วแบบว่าเออให้ให้ทุกคนแบบว่าทำงานเร็วขึ้นในในในฐานะที่ตัวเองลำบากอะโบ
หนูไม่ลำบากเลย
ไม่ได้จริงเหรอมันดูแบบยากมากเลยนะ
มันมันสบายมากเลยนะพี่แค่ปลดปล่อยในสิ่งที่เราต้องการปลดปล่อยในเวในเวลาที่อาจจะไม่เหมาะสม แต่ว่ามันก็ถือว่านี่แหละ คือความสบายของชีวิต
อืม
จะมีคนที่ไหนอีกมามาแต่งหน้าในระหว่างที่เรากำลังปัสสาวะอยู่
อืม
เกิดมาซ่ากล้ามาเป็นตัวเองนะ
เกิดมาซ่า กล้าเป็นตัวเอง
เออ
อ่ะโบกี้สุดท้ายสุดท้ายฝากฝากให้คนคืนดื่มดื่มดื่มเอสอะ
เฮ้ย
เอา
เราถามเรื่องเดียว
ฝากเลยไม่ไม่ไม่เข้าเข้าเข้าลูกค้าแบบเอาแบบแบบ
อ๋อ
energy หน่อยเมื่อกี้ energy มันตก
ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเอสเกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเองค่ะ โบลองแล้วคุณลองหรือยัง
จะได้ถ่ายรูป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 
ลูกค้าต้องซื้อเว็บ
ค่ะ